Hello สวัสดีค่ะทุกๆคนกลับมาเจอกับแม่หนิงอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะทุกคนเอาใจแม่ๆนะคะ ที่มีลูกน้อยๆ หรือว่าช่วงนี้ก็โควิดไม่อยากออกจากบ้านนะคะอยากเพิ่มความสวยให้กับตัวเองด้วยการทำเล็บนะคะ ทุกคนก็ปลีกตัวออกไปทำเล็บไม่ได้เลย ดังนั้นนะคะหนิงก็เลยเป็นอะไรที่แบบว่าอยากทำเล็บที่บ้านนั่นเองนะพอหนิงซื้อยาทาเล็บนะคะ สีทาเล็บปกติมาทานะคะหนิงก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ติดทนนานเลย 2-3 วันเนี่ยมันก็คือลอกแล้วนะคะหนิงก็เลยเป็นอะไรที่ไม่ชอบมากๆเลยนะหนิงก็เลยไปหาซื้ออุปกรณ์ทำเล็บมานะทุกคนก็คืออุปกรณ์ทำเล็บต่างๆเนี่ยหนิงเป็นอะไรที่แบบ ศึกษามาแล้วนะคะ แล้วก็ซื้อจากในออนไลน์ทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็ได้ราคาที่ถูกลงกว่าไปซื้อข้างนอกแล้วก็ไม่ต้องเดินทางด้วยนั่นเองนะอ่ะมาดูกันเลยนะคะว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง อันดับแรกเลยนะคะ ขาดไม่ได้เลยคือนี่เลยค่ะมีดตัดเล็บนั่นเองนะคะ จะเป็นมีดตัดเล็บใหญ่หรือมีดตัดเล็บเล็กอะไรอย่างนี้นะคะหนิงก็จะมีหลายหลายขนาดหลายรุ่นด้วยนะคะหนิงก็จะมีแบบที่ตัดหนังด้วยอย่างนี้นะคะตะไบนะคะ นี่ตะไบอย่างนี้หนิงก็จะซื้อมาแบบเป็นชุดแบบนี้นะคะเขาก็จะแบบให้เรามาแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราเนี่ยเลือกตะไบไม่เป็นนะคะหนิงก็เลยซื้อมาเป็นชุดแบบนี้นะคะ ทุกคน ขาดไม่ได้เลยคือเครื่องอบนะคะ ทุกคนนี่นะคะ เครื่องอบเล็บนั่นเองนะคะ อันนี้นะคะหนิงก็ซื้อมาออนไลน์เหมือนกันนะคะ ราคาอยู่ประมาณ300กว่าบาทนะคะ เดี๋ยวอุปกรณ์ทุกอย่างนะคะ เดี๋ยวหนิงทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ แล้วก็ราคาด้วยนะคะ เพราะว่าหนิงก็จำราคาไม่ได้เหมือนกันเนาะ <laughs> แล้วก็อันนึงนะคะคือ primer นะคะ primer ตัวนี้นะคะ ก็ไล่ความชื้นหน้าเล็บออกนะคะ ทุกคนตัวนี้นะคะ ก็ตัวนี้นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะคือ base coat นั่นเองนะคะ ทุกคน base coat นี้ก็จะใช้กับของยี่ห้อนี้นะคะ แล้วก็สีทาเล็บค่ะทุกคนสีทาเล็บนี่ก็จะใช้ของยี่ห้อนี้นะคะ มันก็จะมีหลายยี่ห้อหลายแบรนด์นะคะ ราคาเนี่ยก็จะถูกลงนะคะ อันนี้หนิงซื้อมาขวดละ100กว่าบาทนะคะนั่นเองนะ ก็ตัวนี้นะหนิงชอบด้วยความสีของเขา แล้วก็ ด้วยแปรงขนที่นุ่มด้วยนั่นเองนะทุกคน เดี๋ยวหนิงจะให้ดูนะคะ แปรงเขาก็จะประมาณนี้นะทุกคน นี่เลยนะคะหนิงคิดว่า แปรงของเขาเนี่ยนุ่มดีนะคะ แล้วทาเนี่ยก็จะแบบ ง่ายกว่ารุ่นอื่นนะคะ สีทาเล็บเนี่ยหนิงก็ซื้อมา 2-3 รุ่นนะคะ พอหนิงใช้แล้วหนิงก็รู้สึกว่าไม่ชอบนะคะ หนิงก็ชอบรุ่นนี้มากที่สุดนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะคือ top coat นั่นเองนะทุกคน นี่ top coat ตัวนี้นะคะ เอาละค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ อันดับแรกเนี่ยเราก็ต้องมาตะไบหน้าเล็บออกก่อนนะ คือก่อนหน้านี้นะคะหนิงได้ล้างเล็บไปแล้วนะคะ ทุกคน ก่อนหน้านี้ก็ทาสีแดงนะทุกคน นี่เลยนะคะ เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเสียเวลากันเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่า อันดับแรกเลยนะคะ คือเราต้องมาตะไบหน้าเล็บออกก่อน เพราะว่าเวลาที่เราตะไบหน้าเล็บออกเนี่ย มันจะทำให้สีติดทนนานนั่นเองนะทุกคน ตะไบนะคะหนิงก็จะมีหลายขนาดหลายรุ่นกันนะคะ ทุกคน ถ้าใครซื้อไม่เป็นหนิงแนะนำให้ซื้อเป็นชุดมาแบบนี้เลยนะคะ เพื่อจะแบบมาเลือกมาใช้เองนะ เดี๋ยวใช้ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราก็ใช้เป็นเองนะทุกคน อันนี้คือตะไบหน้าเล็บเนี่ยหนิงก็จะใช้เบอร์นี้นะคะ 100ถึง180 อะไรอย่างนี้นะคะ ตะไบเพื่อให้ความมันออกจากหน้าเล็บ นี่ก็ตะไบให้มันเป็นรูปเป็นทรงนิดนึงนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ ประมาณนี้ แล้วคุณแม่กำลังตั้งท้องอยู่สามารถทาสีเล็บเจลได้ไหม สามารถทาได้นะทุกคน ปลอดภัยด้วยนะคะ ทำที่บ้านนี่คือปลอดภัยสุดๆเลย แล้วก็มีแปรงปัดฝุ่นเล็บแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือแบบกรรไกร ตัดหนังนะคะ ทุกคนตัดหนังออก ที่แบบมันเกินออกมาแบบนี้ นี่ที่มันแบบหลุดหลุดลอดๆอย่างนี้นะคะ นี่ ประมาณนี้นะ ตัดออก เรามาทา primer กันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ฝนกำลังจะตกนะทุกคน มืดนิดนึงนะ primer นะคะ ไล่ความชื้นออกจากหน้าเล็บนะ แบบนี้ เดี๋ยวไอ้ primer ไม่ต้องอบนะคะ primer ตัวนี้ก็คือแบบ เดี๋ยวรอมันแห้งเองนะคะ เนี่ยทาลงไปปุ๊บเนี่ยมันก็แห้งเลยนะ แพ้ว ข้างนี้เนี่ยมันก็แบบทำง่ายข้างซ้ายอะทำง่ายนะคะ แต่ข้างขวานี่คือแบบ มันไม่ถนัดเนาะ บางครั้งเราไปทำที่ร้านนี่บางครั้งเนี่ยมันก็แบบ มันก็จะสวยทั้งสองข้างถูกไหม แต่พอเราทำเนี่ยมันก็จะสวยแค่ข้างเดียวคือข้างซ้ายกับข้างขวาเนี่ย ก็จะดูแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นั่นเองนะ <laughs> เอาละค่ะ มาต่อกันที่ เบสกันเลยนะคะ เบสตัวนี้ แล้วก็ที่ดูมานะคะ เขาก็บอกว่าต้องปิดหน้าเล็บด้วย ไอ้ตัวนี้ต้องอบนะคะ ทาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนทั้ง 5 นิ้วเนาะ เดี๋ยวเราก็เช็ดความละเอียดนิดนึงนะคะ ถ้ามันติดขอบอะไรอย่างเงี้ยเราก็ เช็ดออกนะคะ แล้วก็เข้าเครื่องอบได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะ คือข้างขวดเนี่ยเขาก็จะบอกนะคะว่าต้องอบกี่นาทีนะ แล้วก็กดเครื่องอบได้เลย ติ้ง กดไปที่ 60 นาที นี่นะคะทุกคนก็หลังจากที่อบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะประมาณนี้ นี่มันก็จะเป็นเงาเงามันๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลงสีกันเลยนะคะ วันนี้นะคะก็จะเป็นสีชมพูนั่นเองนะคะ สีชมพูประมาณนี้นะ สีชมพูประมาณนี้นะทุกคน ช่วงนี้นะคะ แม่ก็จะชอบแบบสีชมพูหน่อยนะคะ เพราะว่าจะแบบเข้ากับท้องลูกสาวนั่นเองนะ ค่อยๆ หนิงก็จะค่อยๆทาไปแบบนี้นะคะ แบบไล่สีไปเรื่อยๆนะทุกคน คือความหนาหนิงก็จะแบบไม่ให้หนามาก แล้วก็อย่าลืมปิดหน้าเล็บ ไม่ต้องทาหนามากนะคะ ทาบางๆไว้ก่อน เพราะว่าเราต้องทาสี สองรอบอยู่แล้ว แล้วก็อย่าลืมปิดหน้าเล็บนะคะ ปิดหน้าเล็บให้เรียบร้อย โอเคค่ะทุกคนก็ อบรอบแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาต่อกันรอบ2กันนะ สีเจลเนี่ยก็ต้องทา2รอบเหมือนกันนะคะ นี่ ก็ไล่ๆสีไปแบบนี้นะคะทุกคน ตะกี้หนิงลืมกดอ่ะทุกคน ตะกี้หนิงทา top coat ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ top coat ก็จะประมาณสีประมาณนี้นะ สีใสๆแบบนี้นะคะ หนิงก็ทาทับลงไปเลยนะคะ เขาจะเพิ่มความเงาให้กับเล็บนั่นเองนะทุกคน อันนี้คือทาเรียบร้อยแต่ยังไม่อบนะคะ ทุกคน อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ อบ 60 วินาทีนั่นเองนะอบเสร็จนะคะ
อันนี้เพิ่ง
คือแห้งแล้วนะคะ คือจับได้เลยนั่นเอง โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวหนิงขออนุญาตนะคะ ไปทำข้างนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูผลสรุปกันนะคะว่าจะสวยขนาดไหน
ทุกคนเสร็จ
โอเคค่ะทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้ว แม่จะให้ดูนี่เลย โอ้ยสวยจริงๆทุกคน เอาล่ะทุกคนหนิงจะมาสรุปให้ฟังนะคะ ข้อเสียและข้อดีของการทำสีเล็บเจลนะคะ ข้อดีหนิงได้จดไว้ด้วยนะคะ หนิงกลัวหนิงลืมนะคะ ข้อดีของการทำสีเล็บเจลนะคะ ก็คือสีสวยนะคะ ติดทนนานนะคะทุกคน แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ คือแห้งเร็วมากๆเลย คือเราทาเสร็จปุ๊บเนี่ยไม่ต้องรอให้มันแห้งนะคะ คือเข้าเครื่องอบเสร็จแล้วก็ ทำกิจกรรมอย่างอื่นได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะทำกับข้าวล้างจานนู่นนี่นั่นทำซักผ้าอะไรอย่างนี้คือทำได้หมดเลยนะคะ สีมันก็จะแบบติดทนนานแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ ข้อเสียของเขานะคะคือ1ละอุปกรณ์เยอะ อุปกรณ์ของเขาก็จะเยอะนิดนึงนะคะ และใช้เวลาทำนานด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ คือล้างออกยากนั่นเองนะคะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนวิธีทำเล็บเจลของหนิงไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ไปทำตามกันได้เลยนะคะ ใครอยากได้อุปกรณ์ต่างๆ เกี่ยวกับทำเล็บนะคะ นี่เลยค่ะหนิงจะแปะลิงก์ด้านล่างไว้ให้พร้อมทั้งบอกราคาต่างๆด้วยนะคะ ใครไม่อยากเดินทางไปทำเล็บนะคะ หรือว่าใครไม่อยากเดินทางไปซื้ออุปกรณ์ต่างๆ ก็ไปหาซื้อกันได้เลยนะคะ ใครที่ชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ให้หนิงด้วย ใครที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้ Subscribe ก็อย่าลืมนะคะ Subscribe ให้หนิงด้วยสำหรับวันนี้แม่ไปก่อนนะจ้า ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ